คำพูดเป็นเหมือนประตูด่านแรกของใจมนุษย์ ถ้าเปิดได้ดีก็เหมือนเราได้รับอนุญาตให้เดินเข้าไปนั่งในมุมหนึ่งของใจใครสักคน แม้จะเพิ่งรู้จักกัน แต่กลับรู้สึกว่า อยากฟังเขาพูดอีก อยากรู้จักมากขึ้นนี้ ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เพราะคำพูดสวย ไม่ใช่เพราะคำพูดฉลาด แต่อยู่ที่วิธีพูดมากกว่า เราอาจจะเคยฟังใครบางคนที่พูดไม่เยอะ ใช้คำธรรมดา ไม่ต้องมีเทคนิคมากมาย แต่เรากลับรู้สึกอบอุ่น สบายใจ และรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่าอยู่ใกล้ เป็นคนที่น่าไว้ใจ มันเกิดจากพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในน้ำเสียง จังหวะ และความจริงใจในคำพูด การพูดให้ครองใจคนตั้งแต่แรกพบ ไม่ได้หมายถึงการพูดให้เก่งเหมือนนักพูดระดับโลก ไม่ใช่ต้องใช้ศัพท์หรู ไม่ต้องมีท่าทางเยอะ แต่มันเริ่มต้นจากท่าทีภายใน ว่าเราเห็นคนตรงหน้าเป็นใคร เรามองเขาด้วยสายตาแบบไหน เราฟังเขาก่อนจะพูดหรือเปล่า และเรามีเจตนาแบบไหนต่อเขา เพราะสิ่งเหล่านี้มันส่งผ่านออกมาได้ชัดเจนมากโดยที่เราไม่รู้ตัว ถ้าเราเห็นคนตรงหน้าเป็นเพียงแค่เป้าหมาย เป็นเพียงแค่ผู้ฟัง หรือเป็นแค่คนหนึ่งในฝูงชน คำพูดที่ออกไปมันจะมีระยะห่าง แต่ถ้าเรามองว่าเขาเป็นมนุษย์อีกคนหนึ่งที่เท่ากัน มีหัวใจ มีประสบการณ์ชีวิต มีเรื่องราวเบื้องหลังที่เราไม่รู้ คำพูดของเราจะอ่อนลง จะกลายเป็นคำพูดที่ฟังแล้วไม่รู้สึกถูกสอน ไม่รู้สึกถูกยัดเยียด แต่มันรู้สึกเหมือนการพูดคุยระหว่างเพื่อน เสียงก็มีผล น้ำเสียงที่นิ่ง สุภาพ ไม่เร่งรีบ มักทำให้คนฟังรู้สึกปลอดภัย ยิ่งในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดัง ความรีบร้อน และการแข่งกันพูด เสียงที่นิ่งและชัดเจนกลับกลายเป็นของหายาก คนที่พูดด้วยจังหวะของตัวเอง ไม่เร่งตามอารมณ์ ไม่พูดเพื่อแย่งพื้นที่ แต่พูดเพื่อสร้างพื้นที่ มักจะเป็นคนที่น่าฟังที่สุด และมันคือพลังเงียบที่ดึงดูดใจคนอย่างนุ่มนวลโดยไม่ต้องใช้แรง อีกสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือความใส่ใจ เวลาเราพูดกับใคร ใครๆ ก็อยากรู้สึกว่าตัวเองถูกฟัง ถูกเข้าใจ ถ้าคำพูดของเรามีพื้นที่ให้เขารู้สึกว่าเขาสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการเอ่ยชื่อเขา การทวนสิ่งที่เขาพูด หรือการตั้งคำถามที่แสดงว่าเราสนใจจริงๆ สิ่งเหล่านี้มันเล็กมากในบทสนทนา แต่ใหญ่ในใจคนฟัง มันคือความรู้สึกที่ว่า คนคนนี้ไม่ใช่แค่มาคุย แต่เขาอยากรู้จักฉันจริงๆ และความรู้สึกนี้แหละ ที่กลายเป็นสะพานเชื่อมใจได้ในเวลาไม่นาน แล้วอะไรคือคำพูดที่ครองใจคนได้ตั้งแต่แรกพบจริง ๆ มันอาจไม่ใช่คำคม ไม่ใช่คำตอบที่ฉลาดล้ำ แต่มันคือคำถามง่ายๆอย่าง แล้วคุณล่ะ รู้สึกยังไง มันหนักไหมตอนนั้น คุณผ่านมายังไง คำถามที่ไม่มีจุดประสงค์จะเอาชนะ แต่มันแสดงออกถึงความเคารพในประสบการณ์ของคนตรงหน้า คนที่ครองใจคนเก่ง ไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด แต่คือคนที่ทำให้เราอยากพูดกับเขาต่อมากที่สุด เขาทำให้เรารู้สึกว่าเราสำคัญ และเมื่อเรารู้สึกว่าตัวเองมีค่าในสายตาใครบางคน เราจะเปิดใจให้เขาได้เร็วมากโดยไม่รู้ตัว บางครั้งมันก็เกี่ยวกับความนิ่ง เวลาคนพูดมีพลังบางอย่างในความเงียบ ความไม่รีบพูด ความปล่อยให้คำพูดค่อยๆไหลออกมา โดยไม่ต้องกดดันให้มันต้องมีจุดพีคหรือจุดฮา ความนิ่งนั้นทำให้เรารู้สึกว่า เขาฟังเราอยู่จริงๆ เขาอยู่กับเราไม่ใช่แค่รอพูดของตัวเอง พอเป็นแบบนี้ คนฟังก็จะค่อยๆวางใจ ค่อยๆลดการปกป้องตัวลง เพราะรู้สึกว่ากำลังคุยกับมนุษย์ ไม่ใช่เครื่องขายความคิด อีกหนึ่งสิ่งที่มักทำให้เรารู้สึกว่าอยากฟังคนนี้ต่อ คือความเป็นธรรมชาติ คนบางคนมีเสน่ห์เพราะเขาไม่พยายามจะน่าฟัง เขาแค่เป็นตัวของเขา แต่เป็นตัวของเขาที่จริงใจ ไม่มีหน้ากาก เขาไม่พยายามพูดให้ดูเก่ง ไม่พูดเพื่อเอาคะแนนจากใคร แต่พูดเพราะอยากแบ่งปัน อยากเชื่อมโยง อยากเข้าใจ และอยากให้เข้าใจ คนที่พูดแบบนี้จะมีน้ำเสียงที่เราสัมผัสได้ว่า เขาไม่ได้แสดง และนั่นคือจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไว้ใจ การพูดให้ครองใจคนจึงไม่ใช่เทคนิค แต่คือความตั้งใจจริงบางอย่างภายในใจเรา มันคือการตั้งใจจะอยู่กับอีกคนอย่างแท้จริงตั้งแต่คำแรก ไม่ใช่เพื่อทำให้เขาชอบ แต่เพื่อทำให้เขารู้สึกว่าเขามีค่า มันคือพลังที่ซื่อๆ ตรงๆ และจริงพอ ที่จะทำให้ใครสักคนอยากเปิดใจ อยากพูดต่อ อยากฟังต่อ และรู้สึกว่าเราเข้าใจเขา ทั้งที่เพิ่งคุยกันแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง ถ้าอยากให้ผมพูดต่อในแนวนี้อีกก็แค่บอกครับ เพราะเรื่องของคำพูดมันเชื่อมโยงได้กับหลายมุมในชีวิตเลยทีเดียว และเรายังต่อบทสนทนาแบบนี้ไปได้อีกไกลมากครับ เพราะในที่สุดแล้วคำพูดที่ครองใจคนตั้งแต่แรกพบ ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่มาจากพลังของความตั้งใจจริงที่ซ่อนอยู่ในแต่ละคำ มันคือพลังที่ไม่ได้แสดงออกมาเสียงดัง ไม่ได้ประดับด้วยคำหรูหรา แต่มันคือความอ่อนโยนที่เดินเข้าไปในใจคนเบาๆ โดยไม่ต้องเคาะประตูเสียงดังเลยสักนิด คนที่พูดเป็นเขาอาจพูดเพื่อชนะใจ แต่คนที่พูดอย่างเข้าใจ เขาจะพูดเพื่อเชื่อมใจ และความต่างตรงนี้แหละ ที่คนฟังสัมผัสได้ทันที มันคือความรู้สึกว่า ฉันไม่ถูกขายอะไร ฉันไม่ถูกทำให้รู้สึกด้อย และฉันไม่ได้ฟังคนที่แค่พูดเก่ง แต่ฉันกำลังฟังใครบางคนที่อยากอยู่กับฉันในบทสนทนานี้จริง ๆ ซึ่งฟังดูธรรมดา แต่มนุษย์ทุกคนลึกๆแล้วต้องการสิ่งนี้ทั้งนั้น การรู้สึกว่ามีใครฟังเราด้วยใจจริง โดยไม่เร่ง ไม่ปรุงแต่ง ไม่ต้องรีบหาทางออก หลายครั้งคนที่เรารู้สึกว่าพูดน่าฟังที่สุด ไม่ใช่คนที่พูดเยอะด้วยซ้ำ เขาอาจพูดแค่ไม่กี่คำ แต่คำเหล่านั้นตรง ชัด จริง และมาจากพื้นที่ที่สะอาดในใจ มาจากเจตนาดี ไม่เร้นอะไร ไม่พยายามใช้คำเพื่อให้ตัวเองดูดี หรือพูดเพื่อกุมความได้เปรียบทางความคิด เขาแค่พูด เพราะเขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาเข้าใจ และเขาก็ฟัง เพราะเขาอยากเข้าใจคุณมากขึ้น แค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นบางครั้งคำพูดที่ครองใจที่สุด อาจไม่ใช่คำพูดที่เราพูดออกไปด้วยซ้ำแต่มันคือคำพูดที่เรากลั้นไว้ เพราะรู้ว่าอีกฝ่ายยังไม่พร้อมจะฟัง หรือยังต้องการพื้นที่ให้พูดก่อน คนที่พูดแล้วทำให้เรารู้สึกว่า เขาเข้าใจแม้จะยังไม่พูด คือคนที่ใช้ใจฟังมากกว่าปากพูด และนี่คือระดับที่ลึกกว่าคำพูดทั่วไป เพราะมันคือการสื่อสารที่ไม่มีเสียง แต่ส่งผลลึกในใจคน การพูดให้ครองใจคนไม่เกี่ยวกับบุคลิกว่าจะเป็นคนเงียบหรือคนพูดเก่ง เพราะสิ่งที่ดึงดูดจริงๆ ไม่ใช่จำนวนคำ แต่มันคือพลังของความตั้งใจและความจริงใจที่ไม่แสแสร้ง คนที่พูดด้วยความตั้งใจจะฟัง ความตั้งใจจะเข้าใจ และไม่กลัวที่จะเว้นจังหวะเงียบบ้าง เพื่อให้คนฟังได้คิด ได้หายใจ ได้รู้สึกปลอดภัย พูดแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเก่งพูด แต่ต้องเก่งเข้าใจ เก่งอยู่กับคน เก่งอ่านใจตัวเองว่ากำลังพูดด้วยเหตุผลใด และเราต้องการอะไรจากคำพูดนั้นกันแน่ เมื่อเราฝึกพูดจากใจโดยไม่เร่งเร้า ไม่ปรุงแต่ง เราจะค้นพบว่าจริงๆ แล้วทุกคนมีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง และเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่เสียงดังหรือคำพูดเฉียบคม แต่มันคือพลังเงียบของความเข้าใจ ที่ทำให้คนฟังรู้ว่า เขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับเรา เพราะแค่เขาเป็นเขา เราก็ฟังอย่างให้เกียรติแล้ว และคนที่พูดแบบนี้จะครองใจคนไม่ใช่แค่ตั้งแต่แรกพบ แต่ครองใจได้ยาวนาน จนกลายเป็นคนที่อยากคุยด้วยเสมอ ไม่ว่ากี่ครั้งก็ตาม และยิ่งเราฝึกใช้คำพูดแบบที่ออกมาจากความรู้สึกจริง ๆ มากเท่าไหร่ เราจะยิ่งค้นพบว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการใช้ภาษาสวยแค่ไหน แต่มันอยู่ที่อารมณ์ที่แทรกอยู่ในถ้อยคำเหล่านั้น เราจะเริ่มเข้าใจว่า แค่คำว่า เหนื่อยไหม ถ้าพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน มันสามารถปลอบใจใครบางคนได้มากกว่าคำพูดยืดยาวหลายบรรทัด บางทีแค่เราพูดว่า ไม่เป็นไรนะ ด้วยสายตาที่จริงใจ คนตรงหน้าก็อาจรู้สึกว่า เขามีที่พิงอยู่แล้ว โดยไม่ต้องมีคำอธิบายใด ๆ เพิ่มเลยด้วยซ้ำ คนที่พูดแล้วครองใจคนได้ ไม่ใช่เพราะเขารู้ว่าควรพูดอะไร แต่เพราะเขารู้ว่าควรพูดยังไง และควรพูดเมื่อไหร่ เขารู้จักจังหวะ เขาไม่แย่งพูด ไม่พูดเพื่อแสดง แต่พูดเพื่อให้ และคำว่าให้ตรงนี้สำคัญมาก เพราะการพูดที่ดีคือการให้ ให้ความเข้าใจ ให้ความสบายใจ ให้พื้นที่ ให้ความรู้สึกว่าคุณไม่อยู่คนเดียวในโลกนี้ บางครั้งเราไม่ต้องมีคำตอบให้ทุกคำถามของคนฟังหรอก เราแค่ต้องอยู่ตรงนั้น ฟังด้วยใจ เปิดใจรับเขา แล้วพูดบางอย่างที่ทำให้เขารู้ว่า เราพร้อมอยู่ตรงนี้ด้วยกัน พูดให้น้อยลง แต่ลึกขึ้น ฟังให้มากขึ้น แต่เงียบอย่างตั้งใจ บทสนทนาที่ดีไม่ใช่บทสนทนาที่เต็มไปด้วยคำ แต่มันคือพื้นที่ที่ใจสองใจได้เจอกันโดยไม่ต้องพยายามอะไรมากเกินไป แล้วเราจะพบว่าไม่ว่าจะไปเจอใคร ไม่ว่าจะพูดกับคนกลุ่มไหน ต่อให้พื้นเพต่างกัน ภาษา วัฒนธรรม หรือวิธีคิดต่างกันแค่ไหนก็ตาม ถ้าเราพูดด้วยเจตนาดี ความเข้าใจจะหาทางของมันเองเสมอ เราไม่จำเป็นต้องพูดได้หลายภาษา แต่ถ้าเราพูดด้วยภาษาใจ คนฟังจะรู้สึกได้ถึงความหมายที่แท้จริง สิ่งที่ควรฝึกไม่ใช่แค่การเลือกคำ แต่คือการฝึกอยู่กับคนให้เป็น ฝึกฟังโดยไม่ตัดสิน ฝึกพูดโดยไม่กดทับใคร และฝึกให้คำพูดของเรากลายเป็นที่พัก ไม่ใช่แรงผลักให้คนรู้สึกด้อยหรือเหนื่อยกว่าเดิม พูดให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย พูดให้เป็นสะพาน ไม่ใช่กำแพง พูดให้เป็นแสงสว่าง ไม่ใช่ดวงไฟจี้หน้าใคร เราทุกคนมีพลังแบบนี้อยู่ในตัวอยู่แล้ว ขอแค่เราหยุดมองว่าการพูดคือการนำเสนอ แล้วเริ่มมองว่ามันคือการเชื่อมโยง ถ้าเราคิดแค่ว่าเราต้องพูดให้ดี พูดให้ชนะ พูดให้ได้ใจคน เราจะกดดันตัวเอง และกลายเป็นคนที่ดูฝืน ดูพยายามจนเกินไป แต่ถ้าเรามองว่าการพูดคือการเข้าไปนั่งข้างๆ ใครสักคน โดยไม่ต้องมีคำพูดหวือหวา แค่ยื่นใจให้กันเบาๆ เราจะไม่กลัวการเริ่มบทสนทนาอีกเลย และที่น่าแปลกคือ คนที่พูดแบบนี้มักมีความเงียบเป็นเพื่อนสนิท พวกเขาไม่กลัวจังหวะเงียบ เพราะพวกเขารู้ว่าในความเงียบนั้น บางทีใจมันกำลังทำงานอยู่ บางครั้งคนฟังไม่ได้ต้องการให้เราพูดเยอะ แต่อยากให้เราอยู่ข้างๆ แบบเงียบๆ แล้วพูดแค่คำเดียวที่เข้าใจเขาทั้งหมด แล้วถ้าเราทำแบบนี้ได้ ใครก็ตามที่ได้ยินเราพูด เขาจะไม่จำแค่สิ่งที่เราพูด แต่จะจำความรู้สึกที่เราทำให้เขารู้สึกได้ไปอีกนานมาก และสุดท้ายแล้ว เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่คำถามว่า จะพูดอย่างไรให้ครองใจคนตั้งแต่แรกพบ เราจะพบว่าคำตอบมันไม่เคยอยู่ที่เทคนิค ไม่ได้อยู่ที่สูตรสำเร็จ ไม่ได้อยู่ที่ต้องพูดแบบไหน หรือใช้น้ำเสียงอย่างไร แต่มันอยู่ที่สิ่งที่ลึกกว่านั้น อยู่ที่หัวใจของคนพูด เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนพูดเก่ง ไม่ต้องพูดได้คล่อง ไม่ต้องเป็นคนช่างเจรจา เราแค่ต้องพูดด้วยความตั้งใจ พูดด้วยความเคารพ และพูดโดยไม่ลืมว่า คนตรงหน้าเราคือมนุษย์อีกคน ที่มีความหวัง ความกลัว ความอ่อนแอ ความภาคภูมิใจ เหมือนกับเรา เขาไม่ได้ต้องการคำตอบที่ฉลาดเสมอไป บางทีเขาแค่อยากฟังเสียงที่ไม่ตัดสิน เสียงที่ไม่เร่งรีบจะสรุป หรือเสียงที่ไม่พยายามจะเปลี่ยนเขา แต่เป็นเสียงที่อยู่ด้วยจริง ๆ อยู่เพื่อฟัง อยู่เพื่อเข้าใจ การพูดให้ครองใจใครสักคนตั้งแต่ต้น มันไม่ใช่แค่การพูดให้เขาชอบเรา แต่มันคือการพูดให้เขารู้สึกดีกับตัวเขาเอง มันคือการทำให้เขารู้สึกว่า เขามีค่า ว่าเขาปลอดภัย ว่าเขาไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้ถูกยอมรับ และเมื่อเราให้สิ่งนั้นได้ ไม่ว่าเราจะพูดเรื่องอะไรก็ตาม คนจะอยากฟังเราเสมอ เราไม่ได้ต้องการคำพูดที่เปลี่ยนโลกหรอก เราแค่ต้องการคำพูดที่ทำให้คนรู้สึกว่า โลกยังมีคนที่ฟังเขาอยู่จริง ๆ และถ้าเราทำแบบนั้นได้ต่อเนื่อง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแสดง อะไรที่ลึกที่สุดจะค่อยๆเกิดขึ้น ความเชื่อใจ ความไว้ใจ และความรู้สึกผูกพันที่จะตามมาโดยที่เราไม่ต้องขอ เพราะสุดท้ายแล้ว การพูดให้ครองใจคนตั้งแต่แรกพบ ไม่ใช่การเอาชนะด้วยคำ แต่มันคือการวางอาวุธทั้งหมดลง และยื่นใจไปให้กันอย่างเรียบง่าย และจริงใจที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้ และเมื่อคุณได้ใช้เวลาฝึกพูดแบบนี้ไปนานๆ คุณจะเริ่มสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ค่อยๆ เปลี่ยนแปลง ไม่ใช่จากภายนอก ไม่ใช่เสียงปรบมือหรือคำชมหลังพูดจบ แต่คือบางสิ่งที่เปลี่ยนข้างในตัวคุณเอง ลึกลงไปในวิธีคิด ในจังหวะการรับรู้ และในความละเอียดอ่อนที่คุณเริ่มมีต่อหัวใจของมนุษย์อีกคนหนึ่ง คุณจะเริ่มพูดช้าลง ไม่ใช่เพราะคุณลังเลหรือไม่มั่นใจ แต่เพราะคุณเริ่มให้คุณค่ากับแต่ละคำที่คุณจะปล่อยออกไป คุณจะไม่พูดเพื่อแค่ให้ครบ แต่จะเริ่มพูดเพราะรู้สึกว่าคำนี้มันพอดีกับเวลานี้ คำนี้มันมีน้ำหนักกับใจคนตรงหน้า และคำนี้มันไม่ใช่แค่ผ่านปาก แต่ผ่านความตั้งใจ ผ่านความรู้สึก ผ่านความเคารพต่ออีกฝ่าย คุณจะเริ่มเข้าใจว่า บางครั้งการฟังโดยไม่แทรกแซง ไม่เติมคำ ไม่รีบปลอบ ไม่พยายามชี้ทาง คือการสื่อสารที่ลึกซึ้งและทรงพลังที่สุด คนเรามักคิดว่าการพูดที่ดีคือการพูดให้ได้มาก พูดให้ได้คำตอบ พูดให้ได้ใจ แต่จริงๆ แล้ว การพูดให้ดีคือการพูดให้น้อยที่สุดเท่าที่ใจต้องการ และพูดในจังหวะที่คนฟังพร้อมจะรับ ไม่ใช่แค่พร้อมจะได้ยิน และเมื่อคุณเริ่มอยู่ในพื้นที่ของบทสนทนาแบบนี้มากขึ้น คุณจะเริ่มแยกแยะออกว่าใครพูดเพราะอยากให้ตัวเองดูดี และใครพูดเพราะอยากให้อีกฝ่ายรู้สึกดี คุณจะเห็นชัดเลยว่า คนที่พูดด้วยใจ เขาไม่เคยเร่ง เขาไม่เคยเร้า เขาไม่ใช้คำเป็นเครื่องมือบังคับใจใคร แต่เขาใช้คำเป็นสะพาน เป็นที่พัก เป็นแสงไฟอุ่นๆ ระหว่างทางมืดๆของใครบางคน แล้วมันจะเริ่มกลายเป็นธรรมชาติในตัวคุณแบบไม่รู้ตัว คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่รีบพูด ไม่รีบตอบ แต่ขณะที่คุณเงียบ คนรอบข้างกลับรู้สึกว่าคุณอยู่ด้วย อยู่แบบจริงๆ อยู่แบบพร้อมจะรับฟัง ไม่ใช่เพื่อเตรียมพูดต่อ แต่เพื่อเข้าใจ คนแบบนี้หายากมาก และนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงรู้สึกสบายใจ ตั้งแต่แค่ไม่กี่นาทีแรกที่คุยกับคุณ พวกเขารู้ว่าพวกเขาไม่ต้องรีบเป็นใคร ไม่ต้องรีบพิสูจน์ตัวเอง ไม่ต้องเลือกคำมากมาย เพราะคุณเป็นคนที่รับได้แม้กระทั่งความเงียบของเขา คนเราทุกคนมีความซับซ้อน มีสิ่งที่พูดไม่ได้ มีเรื่องที่ไม่อยากเล่า และบางครั้งเราก็แค่อยากมีใครสักคนที่อยู่ข้างๆ เงียบๆ แล้วพูดแค่คำว่า เราอยู่ตรงนี้นะ แบบนั้นไม่ต้องอธิบายอะไรเลย แต่ใจมันรับรู้ได้ทันที ว่าคำพูดนั้นมีพลังมากแค่ไหน และมันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของบทสนทนาที่ลึกกว่าระดับคำพูด มันกลายเป็นการสื่อสารระหว่างใจกับใจ ที่ไม่ต้องการถ้อยคำวิจิตร ไม่ต้องการภาษาแต่งเติม แต่มันต้องการความนิ่ง ความจริงใจ และพื้นที่ที่ปลอดภัยให้ใครคนหนึ่งได้เป็นตัวของเขา และยิ่งคุณพูดแบบนี้มากขึ้น คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ทุกบทสนทนาไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้คนประทับใจ แต่มีไว้เพื่อทำให้คนรู้สึกเป็นมนุษย์มากขึ้น คนที่พูดเก่งอาจทำให้เราหัวเราะ แต่คนที่พูดจากใจมักทำให้เราน้ำตาซึม เพราะเขาไม่พูดเพื่อชนะ ไม่พูดเพื่อเหนือกว่า แต่พูดเพื่อเข้าใจ และเพื่ออยู่ข้างๆกันในจังหวะที่ใจคนหนึ่งอาจเปราะบางที่สุด